สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ วันนี้จะมาให้แนวทางนะคะ3ฮานอยเหมือนเดิม คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะ ทางช่องไม่แนะนำไม่สนับสนุนเล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ทุกการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงขอให้ท่านดูอย่างมีสติ เล่นอย่างมีสติโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ให้เพียงแค่แนวทางนะคะ ฮานอยของเรารอบที่ผ่านมานะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย พิเศษมาแล้ว แต่ว่ามาแบบ นี่นะฮะ มาแบบนี้ แล้วก็ ปกติก็มานะคะ มา7นะ VIP เอ้ย อันนี้พิเศษ เอ้ย พิเศษปกตินะ แล้ว VIP ก็มา 05 นะคะ มา 7 0 5 นะคะ มา3ตัวนะฮะ เป็นไง <laughs> พี่ลึกกึกกือมากเลยอะ ไม่เข้าใจเลย กิ้วกิ้ว ใครตามก็ได้ตังค์นะคะ แต่3ตัวไม่เป็นไรค่ะ ใครไม่ตามก็ไม่เป็นไรนะคะ 3ตัว ถ้าวินก็ได้10คู่ นะจ๊ะ มาเริ่มใหม่ วันนี้แบบหวยนิดเดียว เจาะตามตัวให้เลย วิ่งพิเศษ ไม่ใช่สิ หลงโคกอีกแล้ว 1 1,100เด้อ
เอาแล้วขาวคนเล็กตัวไหนครับ เท่าไหร่เลย 113
เจาะตามตัวไปเลยพรุ่งนี้1 1 1ก็10 14 17นะคะ ถ้า0ก็03 06 09นะคะ พรุ่งนี้มีเลขแค่3ตัวเอง ไม่น่าเชื่อเลยอะ
เหี้ยนี่ก็จะไหลวันนั้นเดินผมไง หนาว
เนี่ย มีเท่านี้หวยนะทุกคน เอาจริง นี่คือถึงหมดแล้ว หมดแล้วจริง
นี่จะไหลเนี่ย นี่ก็ไอเมื่อกี้ไอ
นี่เสียงแหบอย่างเดียวไม่ได้เป็นอะไรมากเลย
ไม่ค่อยไอเท่าไหร่เดี๋ยวกูกินยาดักไว้ตอนเนี้ย
นี่เอานี่เองเลยพี่น้อง จะเอา7ใส่ก็เกรงใจเอา7ใส่ก็เกรงใจ มาเลยพรุ่งนี้นะคะตามตัวไปเลยนะทุกคน
แต่เช้าไม่อยากจะนอนไอ้ที่หายผมอะตี 5อยากจะลุกแล้วตอนเนี้ย2 วันเนี่ย
7เพิ่ม70ในตัวได้ไหม
ลุกมาแม่งลุกเช้าลุกมาไม่ไหวอ่ะโอ้แบบเจ็บเนื้อหมดอ่ะ
10ไปแล้วใช่ไหม70หน่อย
ผมจะทาน
ทุกคนจะเล่าให้ฟังอันนี้คือเจาะตามตัวเลยนะคะ1ก็1 1 1ก็1 0 1 4 1 7 0 0 3 0 6 0 9 2จะมีเด็ดตัวนี้ใช้2ไหม2 1 2 5 2 8แล้วก็02วิน02นะคะแค่นี้เองนะคะเพิ่ม70พอมี17แล้วก็ต้องมี70มี0มี07แล้วก็มี01ไปแล้วไง แล้วก็เด่น4เด่น1กับ1กับ7ใช่ไหมคะ7 7ก็70 73 76นะคะเพราะ1ก็10 14 17อยู่แล้ว7ก็70 73 76นะ70แล้วขาด73 76แค่นั้นเองนะ พอเยอะ จริง เนี่ยตัวเด่นเนี่ยจะประมาณนี้ทุกคนเอาจริงๆนะ <laughs> ชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะ ขอให้ทุกคนโชคดีเลยปังๆนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ